20 สุดลำเค็ญคือความตาย ไฟปีศาจยังคงลอยพลิ้วอยู่เบื้องหน้าคล้ายจงใจรอคอยพวกตนกวยใต้โล่คลำหาจนพบมือของอี้ฉิกยึดกุมไว้อย่างแนบแน่นกล่าวว่า ท่านอย่าได้ผ่อนคลายมือเด็ดขาดมิว่าจะดีชั่วอย่างไรพวกเราต้องอยู่ร่วมกัน เรี่ยวแรงทั้งสองยังไม่ฟื้นฟูเรือนร่างยังชาวูบวาบแต่มิว่าอย่างไรทั้งสองนับว่าดิ้นรนลุกขึ้นยืนหยัดได้สาวเท้าเข้าหาไฟปีศาจจุดนั้น ที่เบื้องหน้าคืออะไร เป็นสวงสวรรค์หรือขุมนรกกวยใต้โลกอี้ฉิกล้วนมิทราบและไม่นำพาปรารมเนื่องเพราะทั้งสองนับว่าสามารถกุมมือกันและกันเดินไปเบื้องหน้าแล้ว รอจนทั้งสองสามารถเดินเร็วขึ้นไฟปีศาจที่เบื้องหน้าก็เร่งระดับความเร็วกว่าเดิม ทันใดไฟปีศาจคล้ายดาวหางกรีดผ่านบรรยากาศสลายวับอย่างกระทันหันรอบบริเวณกลับคืนสู่ความมืดมนอนธการอีกคราทั้งไร้ประกายทั้งปราศจากซุ้มเสียงกวยใต้โล่อี้ฉิกเพียงได้ยินเสียงเต้นของหัวใจตนเองเต้นระทึกอย่างถี่เร็ว ทั้งสองล้วนรู้สึกว่าใจกลางฝ่ามือกันและกันปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมกวยใต้โล่กล่าวว่า ท่านไม่ต้องเกรงกลัวหากแม้นพวกเราเสียชีวิตจริงยังมีอันใดน่าพรั่นพรึงหากแม้นพวกเรายังไม่ตายยิ่งไม่ต้องเกรงกลัว คนผู้หนึ่งตอนที่เรียกผู้อื่นอย่าได้เกรงกลัวจิตใจตนเองคงพรั่นพรึงยิ่ง อี้ฉิกกล่าวว่าพวกเราจะมุ่งหน้าสืบต่อหรือล่าถอยกลับไป พวกเราเคยเป็นคนล่าถอยหรือ อี้ฉิกกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ตกลงมิว่าดีหรือชั่วอย่างไรพวกเราก็ขอรุดหน้าสืบต่อ ทั้งสองกุมมือแนบแน่นกว่าเดิมสืบเท้าไปเบื้องหน้าพลันแว่วเสียงตวาดดังว่า หยุดไว้ เสียงตวาดพอดังในความมืดปรากฏไฟปีศาจวูบขึ้นอีก 7-8 จุด ประกายไฟทุกจุดล้วนลอยพลิ้วอยู่กลางอากาศกระพริบแสงเยือกเย็นยะเยียบภายใต้แสงไฟสาดส่องเห็นเบื้องหน้าจัดตั้งโต๊ะยาวกว้างใหญ่ตัวหนึ่งบนโต๊ะตั้งกระบอกพู่กันกองสุมสมุดเล่มใหญ่มิทราบเป็นตำรับตำราหรือสมุดบัญชี คนผู้หนึ่งนั่งตระหง่านอยู่หลังโต๊ะกำลังพลิกสมุดบัญชีเล่มหนึ่งกวยใต้โลกอี้ฉิกล้วนมิอาจเห็นโฉมหน้าคนผู้นี้ชัดตาเพียงจำแนกได้ว่าฝ่ายตรงข้ามไว้เครายาวสีดำศีรษะยังสวมมงกุฎโบราณมงกุฎหนึ่ง เงาปีศาจเมื่อครู่ก็อยู่ข้างโต๊ะยาวสองเท้ายังคงลอยสูงจากระดับพื้นในมือคล้ายยังยึดถือป้ายไม้ขนาดใหญ่ป้ายหนึ่ง หรือนี่คือป้ายกวักวิญญาณหรือสถานที่นี้คือตำหนักพญายม บุคคลที่นั่งอยู่หลังโต๊ะคือพญายมราชกวยไตโลอี้ฉิกล้วนมิทราบได้ ไม่ว่าผู้ใดก็มิเคยมายังตำหนักพญายม มิว่าผู้ใดไม่เคยพบพานพญายมราชมาก่อน แต่ทั้งสองรู้สึกมีกลิ่นอายปีศาจอันเย็นเยือกชวนให้ผู้คนขนลุกเกลียวกราวคุกคามถึงตัว พญายมที่นั่งตระหง่านอยู่กลับกล่าววาจาแล้วกระแสเสียงก็เยือกเย็นเยียบเปี่ยมกลิ่นอายภูตผีปีศาจกล่าวว่าอายุไขบนโลกมนุษย์ของสองคนนี้ยังไม่สะบั้นสิ้นสุดไฉนมายังที่นี้ เงาปีศาจนั้นตอบว่าเนื่องเพราะพวกมันกระทำผิดอุกฤษ พญายมกล่าวว่าอุกฤษถึงสถานใด เป็นโทษฐานละโมบการกิน พญายมกล่าวว่า เป็นความผิดระดับใดเงาปีศาจกล่าวว่า บุรุษละโมบรับประทานย่อมประพฤติเป็นโจร สตรีละโมบรับประทานย่อมเป็นคณิกา พึงจัดอยู่ในโทษขั้นที่7ต้องถูกคุมตัวสู่โลกันขั้นที่7มิมีวันรับประทานอิ่มหนำชั่วกัป ก๊วยใต้โล่พันร้องดังๆว่าโทษฐานโป้ปดหลอกลวงยิ่งใหญ่หลวงสมควรถูกคุมตัวสู่โลกันตัดลิ้นอย่างทรมาน พญายมตบโต๊ะตวาดว่าบังอาจนักยามอยู่ที่นี้ยังกล้าอุกอาจก้าวร้าว ก๊วยใต้โล่สวนคำว่า มิว่าท่านเป็นคนก็ดีเป็นปีศาจก็ดีขอเพียงปรักปรำข้าพเจ้าข้าพเจ้าล้วนต้องอุกอาจก้าวร้าว ปรักปรำเจ้าอันใด ก๊วยใต้โล่ร้องดังๆว่าท่านหากเป็นพญายมตัวจริงสมควรทราบกระจ่างดีอี้ฉิกร่ำร้องบ้างว่า อย่างน้อยท่านสมควรตระหนักในเรื่องประการหนึ่งพญายมกล่าวว่าเรื่องอันใด มิว่าท่านเป็นพญายมตัวจริงหรือพญายมตัวปลอมอย่าได้คิดหมายและเล็มสอบถามร่องรอยของลิ้มไทเพ้งจากปากคำพวกเรา วาจาพอกล่าวออกพญายมคล้ายตื่นตระหนกเล็กน้อยชั่วครู่ให้หลังจึงกล่าวเสียงเย็นเยียบ ต่อให้เราเป็นพญายมตัวปลอมแต่พวกเจ้ากลับเสียชีวิตจริงๆอี้ฉิกส่งเสียงดังอ้อเป็นเชิงไต่ถาม พญายมแค่นหัวร่อกล่าวว่า เมื่อบรรลุถึงที่นี้หรือพวกเจ้ายังคิดหมายมีชีวิตสืบต่ออีก อี้ฉิกกล่าวเสียงเนิบนาบคิดมีชีวิตสืบต่อหรือไม่เป็นเรื่องหนึ่งบอกหรือไม่บอกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง พญายมกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดหรือพวกเจ้ายินยอมตายแต่มิยอมบอก ถูกต้องมิยอมบอกเป็นมิยอมบอกพญายมหัวเราะแค่นๆกล่าวว่า ประเสริฐมาก วาจาพอหลุดจากปากประกายไฟทั้งมวลพลันดับวูบแปรเปลี่ยนเป็นมืดมิดสนิทอีกครา ก๊วยใต้โล่ฉุดรั้งอี้ฉิกถาโถมไปเบื้องหน้าทันทีทั้งสองกลับปะทะกับอากาศธาตุอันว่างเปล่าเสียหลักการทรงตัวซวนเซล้มลงกับพื้น โต๊ะพิจารณาคดีที่เบื้องหน้าสลายวับ พญายมก็อันตรธานปีศาจน้อยก็หายสาบสูญไปด้วยนอกจากความมืดมนอนธการรอบบริเวณปราศจากสิ่งใดอีกมีแต่ก๊วยใต้โล่และอี้ฉิกสองคน ทั้งสองหากไม่ใช่ชาญฉลาดปราดเปรื่องไปก็โง่เขลางมงายไปจะอย่างไรก็ตามพฤติการที่ยอมตายเพื่อสหายนับว่ามีน้อยกว่าน้อยจริงๆซ้ายมือที่ก๊วยใต้โล่และอี้ฉิกยืนหยัดอยู่เป็นผนังศิลา ด้านขวาก็เป็นผนังศิลาที่เบื้องหน้าเป็นผนังศิลาทางด้านหลังก็เป็นผนังศิลา ผนังศิลาที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กไหล ในที่สุดกวยใต้โล่พบว่าสถานที่นี้แปรเปลี่ยนเป็นถังศิลาขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ดังนั้นทั้งสองผ่านสุดกายนั่งลง ผ่านไปเนิ่นนานกวยใต้โล่กลับหัวร่อออกมากล่าวว่า <laughs> ท่านก็สังเกตออกว่าพญายมนั้นเป็นตัวปลอมอี้ฉิกส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า พญายมนั้นต้องเป็นอ้วยหูหยินแน่นอนแต่อ้วยหูหยินหามีหนวดเคราไม่อี้ฉิกสอดคำขึ้นหนวดเคราก็เป็นของปลอมทุกสรรพสิ่งล้วนปลอมแปลงขึ้นกวยใต้โลพลันส่งเสียงหัวร่อดังสนั่นกล่าวว่า ฮ่าฮ่านางกลับมีอารมณ์ขันนักถึงกับครุ่นคิดวิธีการโง่เขลาปานนี้คิดหมายหลอกลวงพวกเราหลงกลติดกับ อี้ฉิกหัวร่อพลางกล่าว <laughs> นับว่าตลกขบขันจริงๆทั้งสองแม้หัวร่อแต่เสียงหัวร่อกลับระคายหูยิ่งยังระคายหูกว่าร่ำไห้อีกเนื่องเพราะเรื่องนี้ไม่ตลกขบขันแม้แต่น้อย วิธีการเยี่ยงนี้ก็มีโง่เขลา หากท่านรับประทานซาลาเปามีพิษใบหนึ่งพลันพบว่าแขนขาไร้เรี่ยวแรงเห็นใบหน้าผู้เป็นสหายแปรเปลี่ยนเป็นดำคล้ำจากนั้นสิ้นสติสมประดีรอจนตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองอยู่ในสถานที่เยี่ยงนี้เห็นเงาปีศาจลอยอยู่กลางอากาศตนหนึ่งประจันกับพญายมที่สวมมงกุฎไว้เครายาว ท่านจะรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าตลกขบขันนักหรือ กวยใต้โล่หัวร่อไม่ออกแล้วพลันทอดถอนใจกล่าวว่า พฤติการของนางแม้ตลกขบขันคำพูดกลับไม่ขบขัน อี้ฉิกกล่าวว่าคำพูดใด พญายมแม้เป็นตัวปลอมแต่พวกเราเท่ากับเสียชีวิตแล้วจริงๆท่านกลัวตายกวยใต้โลกกล่าวว่า เกรงกลัวอยู่บ้างทันใดนั้นแสงไฟสว่างวูบอีกคราสาดส่องต้องวัตถุสีทองอร่ามเปล่งประกายเจิดจ้ากองหนึ่ง เป็นทองคำบริสุทธิ์ในใต้หล้าน้อยคนนักที่ได้มีโอกาสพบเห็นเงินทองมากมายป่านนี้ ในความมืดบังเกิดเสียงเยือกเย็นยะเยียบนั้นดังอีกว่า ขอเพียงพวกท่านบ่งบอกร่องรอยลิ้มไทเพ้งออกมาเรามิเพียงปลดปล่อยสองท่านในบัดดลทองคำเหล่านี้ก็เป็นสมบัติของพวกท่านกวยใต้โลกกระโดดปราดขึ้นร้องดังๆว่า ข้าพเจ้าไม่บอกไม่บอกเด็ดขาด ในความมืดบังเกิดเสียงทอดถอนใจดังขึ้น จากนั้นมองไม่เห็นทุกสรรพสิ่ง มิได้ยินสำเนียงใดอีกเนิ่นนานให้หลังอี้ฉิกพลันกล่าวว่าที่แท้ท่านไม่กลัวตายกวยใต้โลทอดถอนใจกล่าวว่า กลัวนั้นมิเกรงกลัวกระไรเพียงแต่พวกเราแม้ตายเพื่อลิ้มไทเพ้งมันกลับไม่ทราบเรื่องอาจมิทราบตลอดกาล ไม่ว่าท่านกระทำเรื่องราวใดเพื่อสหาย ล้วนเป็นเรื่องของท่าน มิจำเป็นต้องให้สหายของท่านล่วงรู้กวยใต้โลหัวร่อออกมากล่าวว่า ข้าพเจ้าความจริงกริ่งเกรงท่านจะรู้สึกว่าต้องตายอย่างไร้คุณค่า มิคาดท่านกลับมีน้ำมิตรลึกล้ำกว่าข้าพเจ้า อี้ฉิกเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ข้าพเจ้าหาใช่มีน้ำมิตรลึกล้ำเพียงแต่เข้าใจซึ้งกระจ่างเท่านั้น เข้าใจอันใด อี้ฉิกกล่าวว่า อ้วยฮูหยินเพราะต้องการสืบเสาะลิ้มไทเพ้งถึงกับยินยอมจ่ายค่าทดแทนทั้งมวลจากความนี้แสดงว่านางต้องมีความแค้นอันลึกล้ำกับลิ้มไทเพ้งกวยใต้โลกกล่าวอย่างครุ่นคิดข้าพเจ้าอดสงสัยมิได้ลิ้มไทเพ้งเป็นเพียงบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งไฉนมีความแค้นกับบุคคลเยี่ยงอ้วยฮูหยิน อาจบางทีเป็นความแค้นผูกพันจากบรรพบุรุษรุ่นก่อนอ้วยฮูหยินต้องการถอนรากถอนโคนจึงคิดใคร่ฆ่าลิ้มไทเพ้งให้จงได้กวยใต้โลเห็นพ้องด้วยกล่าวว่ามีเหตุผลอ้วยฮูหยินเมื่อทราบว่าพวกเราเป็นสหายกับลิ้มไทเพ้งย่อมไม่ปล่อยปละละเว้นพวกเรา ดังนั้นต่อให้พวกเราบ่งบอกร่องรอยลิ้มไทเพ้งสุดท้ายยังต้องตายอาจตายเร็วกว่านี้อีกเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราใหญ่ต้องบ่งบอกร่องรอยลิ้มไทเพ้งออกไปกวยใต้โล่ฝืนยิ้มกล่าวว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้าคล้ายไม่มีน้ำมิตรอันยิ่งใหญ่ดังที่ตนเองคาดคะเนไว้ วิจารณ์ตามความจริงท่านยังยิ่งใหญ่กว่าบุคคลอื่นกวยใต้โล่แทบกระโดดปราดขึ้นกล่าวว่า ท่านเห็นว่าข้าพเจ้ายิ่งใหญ่ อี้ฉิกกล่าวว่า ซึ่งความจริงมิมีผู้ใดเป็นวีรบุรุษมาแต่กำเนิดวีรบุรุษมักอุบัติขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมแต่ทุกผู้คนกลับประโคมโหมตนว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษผู้กล้ามาแต่กำเนิดมีแต่ท่าน หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่ออย่างแช่มช้า ท่านมิเพียงกล้ายอมรับ ยังกล้าบ่งบอกจากปากกวยใต้โลกกล่าวว่า นี่อาจบางทีเป็นเพราะหนังหน้าบนใบหน้าข้าพเจ้าหนากว่าผู้อื่น หาใช่ไม่นี่คือความกล้า น้อยคนนักที่มีกำลังขวัญยอมรับสภาพความจริงเช่นนี้กวยใต้โลหัวร่อพลางกล่าวว่า <laughs> คิดมิถึงท่านก็มีวันชมเชยข้าพเจ้า หรือจงใจปลอบประโลมเราเพื่อให้ข้าพเจ้าสบายใจขึ้น อี้ฉิกมิตอบคำเพียงยึดกุมมือกวยใต้โล่ไว้อย่างแนบแน่นเป็นความหมายว่ามันเปล่งวาจาจากใจจริง มือที่เย็นเฉียบคล้ายค่อยๆอบอุ่นขึ้น เนิ่นนานให้หลังกวยใต้โล่จึงกล่าวอย่างแช่มช้า ซึ่งความจริงพวกเรารู้จักกันไม่นานนักมาดแม้นข้าพเจ้ายึดถือเฮงตงเป็นสหายสนิทที่สุดแต่ท่านกลับผิดแผกจากมัน ข้าพเจ้ามักรู้สึกว่าท่านเป็นสหายที่สนิทสนมกับข้าพเจ้าที่สุด อี้ฉิกถามเสียงแผ่วเบา มิทราบระหว่างข้าพเจ้ากับเฮงตงมีข้อผิดแผกอย่างไร ข้าพเจ้าก็บอกไม่ถูกเพียงแต่หากแม้นเฮงตงกระทำผิดต่อเรา ข้าพเจ้าต้องให้อภัยมัน แต่ท่านหากกระทำพลาดผิดต่อเราข้าพเจ้าขุ่นแค้นยิ่ง นี่เป็นความรู้สึกอันพิเศษพิสดารจริงๆมีหน้าเล่ากวยใต้โล่จึงอธิบายไม่ถูกปลายนิ้วอี้ฉิกคล้ายสั่นระริก จิตใจคล้ายพุ่งพล่านยิ่ง น่าเสียดายที่กวยใต้โล่มิอาจสังเกตเห็นสีหน้าฝ่ายตรงข้าม ไม่เช่นนั้นคงเข้าใจข้อเท็จจริงซึ้งกระจ่างกว่านี้ แต่มิเข้าใจก็ประเสริฐอยู่ความรู้สึกอันเวิ้งว้างเลื่อนลอยคลุมคลุมเคลือเคลือนั้น บางครั้งกลับบรรเจิดเพลิดเพลินพิเศษพิสดารยิ่งกว่า น่าเสียดายที่ทั้งสอง มีเวลาดื่มด่ำกับความรู้สึกเช่นนี้ไม่มากนัก อี้ฉิกพลันกล่าวว่า ข้าพเจ้ายังคิดใคร่ทราบเรื่องประการหนึ่งเพียงมิทราบสมควรถามหรือไม่กวยใต้โลกกล่าวว่าท่านบอกมิว่าเป็นวาจาใดล้วนสามารถบอกต่อข้าพเจ้า หากแม้นอ้วยหูหยินยินยอมปลดปล่อยพวกเรากำนันทองคำมากมายปานนั้นแก่พวกเราจริงๆท่านจะบ่งบอกร่องรอยของลิ้มไทเพ้งต่ออ้วยหูหยินหรือไม่กวยใต้โลมิตอบคำถามมันในบัดดล เพียงกล่าวอย่างแช่มช้าข้าพเจ้าเพียงทราบว่าทองคำต้องมีวันใช้หมดสิ้นสักวันหนึ่งคนต้องตายแต่คุณธรรมและน้ำมิตรจะคงความเป็นอมตะตลอดกาลนาน แย้มยิ้มแล้วเอ่ยสืบต่อเนื่องเพราะในใต้หล้ายังมีคุณธรรมและน้ำมิตรดำรงคงอยู่คนจึงผิดแผกจากเดียรฉาน อี้ฉิกทอดถอนใจยาวกล่าวว่า ข้าพเจ้าน้อยครั้งจะได้ยินท่านกล่าววาจาเยี่ยงนี้ทุกวี่วันท่านล้วนเฮเฮฮาฮาตลกคึกขนองคิดมิถึงท่านสามารถบ่งบอกเหตุผลเยี่ยงนี้ออกมา เหตุผลบางประการไม่จำเป็นต้องบ่งบอกจากปากมา ท่านหากมิบ่งบอกบุคคลอื่นจะทราบได้อย่างไรว่าท่านเป็นคนประเภทใดกวยใต้โลกกล่าวว่าข้าพเจ้ามิต้องให้บุคคลอื่นล่วงรู้ขอเพียงท่านทราบสหายข้าพเจ้าทราบก็เพียงพอแล้วพลันหัวเราะเบาๆเอ่ยสืบต่อ <laughs> แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าคิดใคร่ทราบเรื่องหนึ่ง อี้ฉิกฉุกใจคิดกล่าวว่า หรือคิดใคร่ทราบความลับที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกต่อท่าน มิผิดแม้แต่น้อย จนบัดนี้ท่านยังไม่ลืมเลือนเรื่องนี้กวยใต้โลกกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ข้าพเจ้าบอกแล้วว่ามิว่าเป็นหรือตายข้าพเจ้าล้วนไม่ลืมเลือน อี้ฉิกเงียบงันนิ่งนานจึงกล่าวเสียงอ้อยอิง ซึ่งความจริงข้าพเจ้าคิดบ่งบอกความลับส่วนตัวออกไปหลายครา แต่เกรงว่าหากบ่งบอกจะสำนึกเสียใจ ผู้ใดสำนึกเสียใจ ข้าพเจ้าเองกวยใต้โลกกล่าวอย่างสงสัยใจว่า ท่านใหญ่ต้องสำนึกเสียใจ เนื่องเพราะ ข้าพเจ้าเกรงว่า ท่านหลังจากทราบเรื่องนี้ จะมิยินยอมคบหาเป็นสหายกับข้าพเจ้าอีกกวยใต้โลบีบมืออี้ฉิกกล่าวว่า โปรดวางใจมิว่าท่านเป็นบุคคลเยี่ยงไรการก่อนท่านเคยกระทำเรื่องราวใดมาข้าพเจ้าล้วนเป็นสหายของท่านตลอดกาล เป็นความจริงหรือกวยใต้โลร้องดังๆว่า ข้าพเจ้าหากโป้ปดแปลกปลอมขอให้ข้าพเจ้า คำว่าตายมิทันเปล่งจากปากอี้ฉิกก็ปิดปากฝ่ายตรงข้ามไว้กล่าวเสียงนุ่มนวลตกลงข้าพเจ้าบอกต่อท่าน ข้าพเจ้าที่แท้เป็น ทันใดในความมืดปรากฏแสงโคมไฟสว่างวูบสาดส่องต้องวัตถุประหลาดสิ่งหนึ่งยามมองผิวเผินเป็นกระบอกเหล็กอันหนึ่งจัดตั้งอยู่บนแคร่ไม้เนื้อเหล็กเป็นสีดำมะเมื่อมปากกระบอกใหญ่เท่าปากชามจากนั้นแว่วเสียงอ้วยหูหยินดังว่า พวกท่านรู้จักสิ่งของนี้หรือไม่ กวยใต้โลกล่าวว่า มิรู้จัก อ้วยหูหยินกล่าวว่า ดูท่าทีท่านมิเพียงคร่ำครึงมงาย ทั้งยังรอบรู้น้อยนิด เพิ่งขาดคำในกระบอกเหล็กพลันบังเกิดเสียงระเบิดกึกก้องดุจฟ้าถล่มดินทลายดังขึ้น แก้วหูกวยใต้โลกถูกสั่นสะเทือนแทบหนวกไปต้องยกมืออุดหูผลิมตาแนบแน่น ผ่านไปเนิ่นนานกวยใต้โลจึงสามารถลืมตาขึ้นเห็นฝุ่นละอองคละคลุ้งอบอวนอยู่รอบบริเวณผนังศิลาด้านตรงข้ามกับกระบอกเหล็กถูกเจาะทะลวงเป็นช่องใหญ่อวยหูหยินกล่าวว่าตอนนี้ท่านคงทราบว่านี่คืออะไรแล้วกระมังกวยใต้โล่ระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่า หรือนี่เป็นปืนใหญ่ ท่านนับว่าแปรเปลี่ยนเป็นชาญฉลาดขึ้นแล้ว ปากกระบอกปืนใหญ่ค่อยๆหันเหทิศทางเล็งตรงมายังกวยใต้โล่และอี้ฉิกอวยหูหยินกล่าวว่า ท่านคิดใคร่ลิ้มชิมรสชาติของระเบิดปืนใหญ่หรือไม่กวยใต้โล่กล่าวว่า ไม่คิด อย่างนั้นบ่งบอกร่องรอยลิ้มไทเพ้งมาเถอะกวยใต้โล่กล่าวโดยไม่ขบคิดข้าพเจ้าไม่บอกอวยหูหยินกล่าวเสียงเนิบนาบว่า อาจบางที ท่านยังมิทราบความร้ายกาจของปืนใหญ่กระบอกนี้ ข้าพเจ้าทราบ ท่านทราบอันใดกวยใต้โลกกล่าวว่า ฟังว่าหากใช้ปืนใหญ่ถล่มกำแพงเมืองต่อให้เป็นกำแพงศิลาแข็งแกร่งปานใดยังต้องพังทลาย ในเมื่อกระทั่งกำแพงเมืองยังต้องพังทลาย หรือร่างที่กอบขึ้นจากเลือดเนื้อของท่าน ยังสามารถต้านรับได้กวยใต้โล่พลันหัวเราะสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า <laughs> ท่านยังไม่เข้าใจใบหน้าข้าพเจ้ายังหนากว่ากำแพงเมืองอีกอวยหูหยินกระชากเสียงว่า ท่านไม่บอกจริงๆกวยใต้โล่คล้ายกระทั่งวาจายังคร้านจะกล่าวเพียงเบือนหน้ามาจับจ้องมองอี้ฉิก ประกายตาอี้ฉิกอ่อนโยนนุ่มนวล ซุ้มเสียงกลับหนักแน่นเด็ดเดี่ยวมิมีวันโยกคลอนกลับกายอี้ฉิกเน้นเสียงว่า หากนับรวมทั้งเหตุการณ์ถูกพิษเมื่อวานข้าพเจ้านับว่าผ่านการตายมา8 ครั้งแล้วแม้ตายอีกคราจะเป็นไร ความตายความจริงเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวที่สุดแต่ยามเปล่งจากปากกวยใต้โล่และอี้ฉิกกลับรวบรัดจำกัดปลอดโปร่งเฉื่อยชายิ่งกวยใต้โล่พลันยึดกุมมืออี้ฉิกกล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงเสียใจต่อเรื่องประการหนึ่ง อี้ฉิกกล่าวเสียงนุ่มนวล ข้าพเจ้าเข้าใจดี มิว่าเป็นหรือตาย ข้าพเจ้าจะบ่งบอกเรื่องนั้นต่อท่าน กวยใต้โล่หัวเราะออกมากล่าวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนั้นข้าพเจ้ายังมีอันใดปลงไม่ตกเล่า กวยฮูหยินกล่าวเสียงเย็นชา อย่างนั้นพวกท่านตายเถอะ ปากกระบอกปืนใหญ่เล็งมายังร่างกวยใต้โล่และอี้ฉิกพอดี เสียงบึมกึกก้องกัมปนาทอีกครา ท่ามกลางฝุ่นละอองตลบอบอวน สามารถเห็นกวยใต้โล่และอี้ฉิกล้มครืนลง ฟุบแน่นิ่งกับพื้น มีบ้างบอกว่าความตายเป็นเรื่องลำบากยากเข็ญ บางคนบอกว่าความตายรวบรัดง่ายดายยิ่ง ในความเห็นของท่านเล่า